สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นสัปดาห์ที่ สิบเก้า เทศกาลธรรมดานะครับ วันนี้จะนำเอา บท อ่านจากบทสนทนาเรื่องพระญาณสอดส่องโดยนักบุญกาธารีนาชาวเซียนาพรหมจารีในหัวข้อก็บอกว่าสายสัมพันธ์แห่งความรัก <coughs> ท่านบอกไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่า ข้าแต่พระเจ้าผู้อ่อนหวานโปรดทอดพระเนตรประชากรของพระองค์ด้วยพระทัยกรุณาโดยเฉพาะพระวรากายของพระศาสนจักร <coughs> พระนามของพระองค์ทรงรับพระเกียรติมงคลในการยกโทษแก่ฝูงชนมากกว่าทรงยกโทษความผิดหนักต่อพระบรมเดชานุภาพให้ข้าพเจ้าคนเดียว ข้าพเจ้าไม่มีความบรรเทาใจที่จะมีชีวิตของพระองค์อยู่กับข้าพเจ้า ในเมื่อประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์กำลังอยู่ในความตายเพราะข้าพเจ้าเห็นบาปกำลังปกคลุมชีวิตของพระศาสนจักรเจ้าสาวของพระองค์บาปของข้าพเจ้าและบาปของคนอื่นๆ พระคุณพิเศษที่ข้าพเจ้ากราบบอนขอนี้ก็คือขอพระองค์ทรงพระกรุณายกโทษแก่สิ่งถูกสร้างซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้างมาตามภาพลักษณ์ของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงสร้างมนุษย์พระองค์ทรงรู้สึกหวั่นไหว ด้วยความรักจนถึงกับทรงสร้างเขาตามภาพลักษณ์ของพระองค์แน่นอน มีแต่ความรักเท่านั้น สามารถให้ศักดิ์ศรีแก่สิ่งที่ถูกสร้างได้ข้าพเจ้าทราบดีว่ามนุษย์ได้เสียศักดิ์ศรีที่พระองค์ประทานให้ เขาสมควรเสียศักดิ์ศรีนี้เพราะเขาได้ทำบาปพระองค์ ทรงรู้สึกหวั่นไหวด้วยความรัก ทรงปรารถนาจะทำให้มนุษยชาติคืนดีกับพระองค์พระองค์จึงได้ประทานพระบุตรแต่องค์เดียวของพระองค์ให้กับเราทั้งหลาย พระบุตรได้ทรงกลับเป็นคนกลางและความยุติธรรมของเรา โดยทรงรับความอยุติธรรมและบาปของเราอันเกิดจากการไม่นอบน้อมต่อน้ำพระทัยของพระองค์ ข้าแต่พระบิดาผู้สถิตสถาพรเพราะพระองค์ทรงพอพระทัยให้พระบุตร รับธรรมชาติมนุษย์ของเรา โอ้ความรักอันสูงสุดพรรณนา พระบุตรของพระองค์เสด็จลงมาจากพระเทวภาพที่สูงสุดมาสู่ที่ต่ำสุดของธรรมชาติมนุษย์ มนุษย์คนใดหนอสามารถเปิดหัวใจของตนและแข็งกระด้างต่อเหตุการณ์นี้ เรามนุษย์เป็นภาพลักษณ์ของพระองค์ส่วนพระองค์เป็นภาพลักษณ์ ของเรา โดยทรงยอมเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษย์มนุษย์คนใดหนอ สามารถ มัน ภาพลักษณ์ของเราโดยทรงยอมเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษย์พระองค์ได้ทรงซ่อนพระเทวภาพในเมฆในดินเหนียวของธรรมชาติมนุษย์ด้วยความรักเท่านั้นพระองค์จึงทรงสามารถยกฐานะเนื้อหนังของอดัมให้สูงขึ้นเพียงนี้ด้วยความรักอันไม่มีขอบเขตนี่แหละข้าพเจ้าวอนขอด้วยสิ้นสุดจิตใจของข้าพเจ้าขอพระองค์ทรงแผ่พระเมตตามายังสิ่งที่ถูกสร้างต่ำต้อยทั้งหลายของพระองค์ <coughs> ครับ นักบุญกาธาลีนาชาวเซียนากับพรหมจารีก็ มีมีความรักในพระเป็นเจ้านั่นท่านเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นนักบุญก็คือเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ได้เน้นเนื้อหาสาระ ของความรักที่ต้องมีต่อพระเป็นเจ้านั้นก็เป็นสิ่งที่จะ ยึดโยงชีวิตของท่านกับพระเป็นเจ้าและกับเพื่อนพี่น้องในโลกนี้ ท่านได้พรรณนา ถึงความรักที่ พระบิดาเจ้าพระเป็นเจ้านั้นทรงมีต่อมนุษย์ด้วยการส่งพระบุตรคือส่ง พระผู้เป็นเจ้านั่นเองลงมาบังเกิดในโลกนี้แล้วก็มารับสภาพมนุษย์จากในฐานะเป็นผู้สร้างนั้นก็ลงมารับสภาพของผู้ที่ถูกสร้างคือมาเป็นมนุษย์ อย่างเราในโลกนี้แล้วก็ ดำเนินชีวิต ในโลกนี้เพื่อเพื่อจะได้นำเรานั้นกลับไปหาพระเป็นเจ้าเป็นความรักอันยิ่งใหญ่อธิบายด้วยเหตุด้วยผลมันก็ไม่ได้แต่ว่าในความเชื่อในความมั่นใจและ ในความไว้วางใจที่เรามีต่อพระเจ้านั้นมันก็ทำให้เราเข้มแข็งมั่นคงก็แน่นอนในสิ่งที่เราได้รับรู้รับทราบก็คือความเชื่อในพระเป็นเจ้านั้น ก็เป็นพระพรของพระเป็นเจ้าเป็นสิ่งที่พระองค์จะประทานให้กับเรา เรา ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ทวงอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่แต่ว่าเป็นความรัก มอบให้ด้วยความรักมอบให้เรา มีความสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้าด้วยความรักล้วนๆพระองค์ทรงสร้างเรามาแล้วก็ดูแลสร้างมาแล้วไม่ได้ปล่อยปละละเลยแต่ดูแลแล้วก็เอาใจใส่ทำให้มนุษย์นั้นเข้มแข็งมั่นคงขึ้นพี่น้องวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันพระเป็นเจ้าวันพระเจ้า ในเราได้ยินบ่อยๆว่าวันอาทิตย์อย่าลืมฉลองเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ การทำวันอาทิตย์เป็นวันศักดิ์สิทธิ์นั้นพี่น้องก็ทราบดีนะครับเคยบอกไปแล้วบอกว่าเราคงไม่ใช่ไป เสกวันอาทิตย์ให้ศักดิ์สิทธิ์อะไรไม่ใช่แต่ว่าเราจะต้องทำความดีเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตนตามจิตอารมณ์แห่งความรักที่พระเยซูเจ้าที่พระเป็นเจ้ามีต่อเราใช่ไหมเพราะนั้นในวันอาทิตย์นั่นเองถือเป็นวันพระเจ้านั้นเราจึงต้องไปโบสถ์ไปวัดไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณแล้วก็ใช้วันอาทิตย์นั้นในทำความดีต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เราก็ทำกิจการดีต่างๆเราก็มีคณะต่างๆที่เราจะต้องสังกัดไหมก็ในชุมชนจิตพระคริสต์ต้องไปช่วยเหลือคนเจ็บไข้ได้ป่วยไปเยี่ยมคน ติดเตียงหรือว่าไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำความดีนะครับวันอาทิตย์เราต้องเน้นของการแสดงออกถึงความรักด้วยการทำความดีเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เป็นอีกวันอาทิตย์หนึ่งที่เราจะได้ทำสิ่งที่ดีๆทำให้เพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างของเรานั้นมีความสุขเริ่มตั้งแต่ตัวเราและก็ในครอบครัวแล้วก็ขยายกว้างไกลไปยังคนอื่นนะครับขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด